มึงเตรียมใจมายัง
กูพร้อมตั้งนานแล้วเพื่อน
ปั่นไม่ทันกูหรอก
จะรีบปั่นไปไหนวะ
มึงตาย
มึงปั่นให้มันช้าๆเลยดิวะและนี่คือเวลาที่คุณเรียนวิชาภาษาอังกฤษเอาละทุกคนอ่านพร้อมกัน
LeBron James. LeBron James. LeBron James. LeBron James.
คุณเชื่อไหมตรงนี้เป็นมุมที่ดีมากเลยเนี่ยตรงนี้มีป้ายเขียนครับว่าฉันจะไม่ทำร้ายศัตรูของฉันในเมื่อฉันกำลังจะเป็นเพื่อนกับเขา
นั่นเดวิดแม่งทำเฮี้ยอะไรวะน่ะ
มีอะไรวะ
มึงเลิกดูดบุหรี่ได้แล้วมันฆ่าคนได้นะเว้ย
อ้าวไปไหนวะเนี่ย
เห็นไหมและนี่คือเวลาที่คุณคิดจะร้องเพลงหน้ากล้อง ยังรอ ความเป็นจริง
ร้องไม่ออก
จะไปกันยังผมยังไม่เสร็จเลย ช้าตลอดอะ เฮ้ย และนี่คือเวลาที่คุณคิดจะ search หาคำตอบ
เฮ้ยไม่ไหวละไอ้เชี่ยนั่นไม่กดโทรศัพท์ชิวเลยกูกดบ้างดีกว่า
ทอมสันออกไปยืนหน้าห้องเดี๋ยวนี้
อะไรวะเนี่ยเขาทัน search เลย
ลองสักอันไหมเพื่อน
จะอร่อยเหรอวะ
มึงลองแดกดูดิ
อะจิ้ว เอามา
เฮ้ยกูบอกกูให้มึงอันเดียว
ก็มึงให้กูทั้งกล่องอันเดียวไง เฮ้ยตูดมึงใหญ่ดีวะ <laughs> มองตูดกูทำเหี้ยอะไรวะฉีดแม่งนี่อุ้ยจุยเพนละ
เมื่อเวลาที่เพื่อนคุณมาห้อง
เฮ้ยถ่ายกันหน่อยโอ้ ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยอีกมุมสูงมุมสูงหน่อยโอ้อัพเฟสอัพเฟสและนี่คือการสัมผัสหน้าจอในโลกแห่งความเป็นจริงเคลียร์กีตาร์
Stop it.
เกานมก็ได้
Stop it.
แม้แต่การสร้างแผ่นดินไหว
และนี่คือวิธีหยุดยั้งพลังขึ้นเตา
ชาร์จนานจังวะตบหน้าแม่งทีลืมเลยชาร์จถึงไหนแล้ววะ
กูขอดมหน่อยดิ
ได้ มึงดมอย่างเงี้ยมึงกินเลยดีกว่าจริง
แม่งโคตรหอมเลยว่ะ
ๆนี่ยายคุกกี้อบเสร็จแล้ว
เอาอย่างนั้นเลยเอาอีก
อู้ไม่เป็นไรยายอิ่มไส้กรอกแล้ว
เมื่อหัวนมไปสวิตช์เปลี่ยนคลื่นวิทยุ
Baby, lock the door and
Love me like you.
เย้
หอมยังเอาแล้วนะฮึบเอ้ยชิบหาย
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
สิงห์องควันเขาทำกันทำบ้างเชื่ออ๋อ อ้าวเฮ้ยมึงทำเชี่ยอะไรของมึงวะ
และนี่คือวิธีเนียนเวลาที่คุณจาม
ฮะฮะ จามแบบไพเราะ
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้4ชั้นเลยตื่นขึ้นมาจะได้ไม่สาย
เจอ9 โมงแล้ว เอาละนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง
เฮ้ยเสียงใครแก่หมากฝรั่งวะสักชิ้นสิกูยังไม่ได้แดกสักชิ้นเลยและนี่คือวิธีเนียนบอกรักด้วยข้อความที่ส่งให้กิ๊ก นี่แจ็คสันฮะมีอะไรเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปล็อกข้อความแล้วเปิดข้อความที่ส่งให้กิ๊ก
เขียนว่า I love you
เฮ้ยนั่นมันเกย์นี่หว่า
อิวกูคิดออกแล้ว ใช้แก้วจับแม่งทำยังไงกับมันดีอะ
ยัดใส่ถังขยะเลยเยี่ยมเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยชั้น2ต่อนะ
เจียม แน่นอนเฮ้ยทางนี้ออกได้ป่าวะโอ้ยออกได้ไหม
เฮ้ยไหนบอกจะช่วยกันไงวะ
กูเป็นแหละ
และนี่คือเวลาที่คุณบอกคำตอบเพื่อนในห้องเรียน
เอาสมเกียรติคุยประเทศรัสเซียมีความกว้างกี่ตารางกิโลเมตร10 ล้านตารางกิโลเมตร
10 ล้านตารางกิโลเมตรครับครู
รอดแล้ว
ไงกำลังจะไปไหนเหรอ
ขอโทษนะฉันมีแฟนแล้ว
อะไรวะแค่คุยเล่นเฉยๆ
เอาไงจะไปไหนอะ
ไปไกลตีนกูไม่ได้เป็นเกย์นะเว้ย
อะไรวะแค่คุยเล่นเฉยๆพวกมึงอยู่ไหนกันวะ
วันนี้กูมาชายหาดว่ะกูโคตรร้อนเลยจริงๆ
เฮ้ยเอาของรอบปราสาทป่ะไอสัตว์แล้วบอสก็รอประชุมอยู่
เออเอาตรงนั้นรอบๆเลยรอบๆเลยเฮ้ยตรงนั้นลึกเลยดิ แม่งเคี้ยวแบบ ultimate จังวะ
มึงเคี้ยวเบาหน่อยสิวะ
และนี่คือสิ่งที่คุณจินตนาการเวลาคุยกับแฟนเนี่ยแล้วเธอก็ไม่ช่วยฉันเก็บผ้าเนี่ย
นายสัตว์กูจินตนาการทะลุเสื้อแล้วโอ้โหทะลุกางเกงแล้วถอดเกงรอ
นี่ทอมเธอฟังฉันอยู่หรือเปล่า
ฮะ